เขามี เขามีคลินิก ที่ตรวจพัฒนาการเด็กทางสมอง โดยตรงหวังดีนะ ไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่พาไปฉีดวัคซีนแล้วฟังหมอ ฟังหมออะไรเนี่ย ฟังหมอที่วัคซีนเขา โอ้ยฝนตกพี่น้อง ไม่ใช่หมอเฉพาะทางนะคะ ค่ะ เดี๋ยวว่างก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วง เดี๋ยวว่างก่อนค่ะ เดี๋ยวจะไปหาหมอ เห็นมีคนว่าอยู่ว่ามานาเด็กเออ เด็กปัญญาอ่อน เด็กไม่รู้เรื่อง อืม แต่เราก็ไม่เห็นลูกเราเออนี่ ก็เห็นมันร่าเริงอยู่ แต่ก็เดี๋ยวจะพาไปอยู่ค่ะ อืม ก็ไม่เห็นว่ามานาเขาจะเป็นสมาธิก็แล้วแต่ค่ะ อันนี้สำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่นะ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ แต่ก็ไม่ว่ากัน ความคิดของใครของมันสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่นะย่อมดูลูกดีเสมออยู่แล้ว เรารู้ว่าลูกเราเป็นอะไร เรารู้ว่าลูกเรา เราแบบไหน มานานี่รู้สึกว่าเป็นเด็กที่รู้เรื่องหมดทุกอย่าง อืม สามารถสื่อสารหมดทุกอย่างเด้อค่ะ สิบอกให้ เพียงแต่เขาไม่พูดแค่นั้นเอง บางครั้งเขาอยากพูดมันก็มี ถามว่ามานาพูดไหมพูด มานาพูดแล้ว อืม เขาพูดกับแม่เขาก็พูด แต่ถ้าแต่เวลาไปบอกเขาบังคับเขาให้พูด เขาก็จะไม่พูดนะคะ ประมาณนั้น อืมพอเห็นอยู่เมื่อวานนี่พากันโอ้ยว่าใส่ลูกข่อย จริงๆแล้วเด็กแต่ละคนน่ะ เอาบอกว่าดีกว่าได้กับว่าเด็กแต่ละคนไม่ไม่เหมือนกันแต่ก็เอาคนนั้นมาเปรียบเทียบ คนนี้มาเปรียบเทียบ อืมมานาเขาไม่พูดก็จริง แต่เขาสามารถเขาก็รู้ทุกอย่าง แต่บางคนพูดก็ยังไม่รู้อะไรเลยก็มี แค่พูดได้ ไม่รู้อะไรก็มี เด็กทางสมองเขาแต่ละคนเขาจะไปทางทางใครทางมัน แม่นบล่ะ อืม ช้าไม่ช้าก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เอาไว้ เอาไว้ที่แบบว่า ไม่ว่าเก่งขนาดไหนก็ไม่สามารถไปดาวอังคารได้หรอกแค่นั้นแหละ พูดไปแค่นั้นแหละค่ะ ตามนั้น กระเทยดิ้นตายแล้ว กระเทยไซนอบาทนี้พี่น้องค่ะ น้องมานา แกเป็นเด็กเก่งและฉลาด อย่าเชื่อใคร แต่เขา คนพูดช้าเชื่อสิ อ่านเม้นเราด้วยนะสาวมนค่ะ ขอบคุณค่ะ แมนอยู่ มาหน้ากับเว้าบัดเว้ากับแม่กับเว้า อืม เราถ่ายคลิปเราก็ถ่ายทอดไปแค่สิบนาที เออ เราไม่ได้ถ่ายทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมง เวลายี่สิบสี่ชั่วโมงคุณพวกคุณลองคิดดูมั่งสิว่าเราทำอะไรมั่งวันวันหนึ่งอะแล้วกว่าเราจะลงคลิปน่ะเที่ยงสิบเอ็ดโมง และระหว่างระยะตอนเช้าเนี่ยเราทำอะไรมั่งทำไมไม่คิดหรอคะว่าเออมันทำอะไร เออ หรือว่ามันนอนตื่นสายสิบเอ็ดโมงมันเป็นไปไม่ได้หรอก คนเราเต็มที่ตื่นก็ไม่เกินเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงนะ ถ้าอายุป่านนี้ไม่ใช่เด็กอายุสิบสี่สิบห้า ถ้าสิบสี่สิบห้านะเสื้ออายุมาก่อนนะเดินตื่นสิบเอ็ดโมงอะลีพี่น้องคะ เออ นั่นแหละ แม่นค่ะ คนเป็นพ่อเป็นแม่ย่อมรู้ดีว่าลูกเราเป็นแบบไหน แม่นค่ะ ลูกมดเนี่ยเป็นเด็กที่ร่าเริงมานาน้อยนะ เป็นคนอัธยาศัยดี เห็นผู้ใดก็ยิ้ม เห็นผู้ใดก็เล่นนำไม่ใช่คำว่าเด็กเออของคุณที่พิมพ์มา อันนี้บ่ได้ว่าถึงคุณที่เพิ่นเบ้าเมื่อกี้หนึ่งเด้อ อันนี้ไม่ได้หมาย ไม่ได้หมายถึงคุณที่พิมพ์เมื่อกี้นี้ เราหมายถึงคนที่พิมพ์ในช่องลูกเราเมื่อวาน อืม ว่าลูกเราเป็นเออเออเป็นอะไรแบบทำนองเนี้ย